เรามีอะไรบ้างส่วนผสมดูสิบวบยาวเกือบเมตร อืมอันนี้เป็นเป็นเจด้วย
เป็นเจด้วย
หนูอยากหั่นค่ะ
บวบ เดี๋ยวกงปอกให้ก่อนแล้วค่อยหั่นกงทอดเต้าหู้
อันนี้น่าจะ
ระวังมือค่ะ
ก่อน อ้าวทีนี้เราลดไฟเห็ดเริ่มมีสีเหลืองแล้วปรุงเลยค่ะ
โอ้ ปรุงเลยค่ะ
ปรุงเลยค่ะน้ำเดือดๆนะใส่บวบลงไปลงในนี้เลยแล้วก็ใช้เวลาผัดแบบสั้นๆนี่ใส่เต้าหู้ของเราที่เราทอดเอาไว้นะครับนี่เห็นไหมเราจะผัดแบบไม่ได้มีบวบที่มีความฉ่ำของน้ำเลย
อืม ใส่เต้าหู้เลย หอมไหมคินะ
นี่
หอมไหมอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการยอดเชฟไทยเช่นเคยนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบโมงเช้าทาง YouTube หรือ Facebook นะครับวันนี้มาพบกับลูกสาวแล้วก็หลานสาว
ร้านที่นาค่ะ
คีนาวันนี้ทำอะไร
วันนี้ alert มาก
วันนี้ทำอะไร
เต้าหู้ผัดบวบค่ะ
บวบเหลี่ยมผัดเต้าหู้เหลืองครับนี้
ใช่แล ว
่
บวบป้าพี่
โอเค
เป็นบวบที่เราหั่นมาจากที่บ้านปลูกเองหั่นมาจากที่บ้านแปลว่าอะไรคะ
ปลูก ปลูกเองปลูกเอง ปลูกเองจากที่บ้านใช่
เก็บมาจากที่บ้านจะหั่นแล้วน่ะ
มันยาวมากเลยนะ
ใช่
เรามีอะไรบ้างส่วนผสมดูสิบวบยาวเกือบเมตร อืมนะ
เกือบสูงเท่าคีนา
มันขยับได้
ที่ที่สวนเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีเต้าหู้อ่อนนะเป็นเต้าหู้เหลืองนะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาเคลือบขมิ้นไว้
ค่ะ
อันนี้เป็นเออเป็นเจด้วย
เป็นเจด้วยใช่
นะถ้าใคร
ต้อนรับ
เป็นของ
ที่เป็น
เทศกาลกิน
ที่ดี
อ่า
เจ
ที่สุดในโลกในนี้ค่ะ มีแค่ร้านเดียวค่ะ
อืมโอเคค่ะก็มี
เตรียมกันมา
ส่วนผสมทั้งหมดเป็น
เปล่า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 ให้ฟังกง
บวบเหลี่ยมเต้าหู้เป็นเมนหลักแล้วก็มีเอ่อเห็ดหอม
เพราะเราไม่ใช้กระเทียมเจไม่ไม่ใช้กระเทียมใช่ค่ะก็เลยเพิ่มความ
เอาเลยใช้เห็ดหอมแทน นะครับแต่
ก็เพราะว่า
หอมด้วยเห็ดหอม
อ่าแล้วมีน้ำมันผัดปรุงรสด้วยซีอิ๊วน้ำตาล
ต้องค่ะ ซีอิ๊วน้ำตาลทราย
ทรายแล้วก็ผงเห็ดก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องหั่น
ผงเห็ด
หนูอยากหั่นค่ะ
บวบ เดี๋ยวกงปอกให้ก่อนแล้วค่อยหั่น ปอกก็นี่
หนูช่วยปลูกได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูต้องหั่นเต้าหู้สิ
หั่นอย่างเดียว
หนูอยาก
อ่ะ
นะคะทำไมคะ
ไม่ไม่อ่ะ เนี่ยทำทีปอกไปยาวๆงั้นใช่
อ่าค่ะ ค่ะ
เต้าหู้ที่น่าจะหั่นเต้าหู้ต้องหั่นแบบนี้อ่ะกงบอกให้มาตรงนี้ นี่เดี๋ยวนะ
ค่ะ
แล้วก็ดักได้แค่นี้ นี่
โอเค
อย่างนี้โอเคไหมอ่ะ
โอเค
แบบนี้ ยังใช่ อ่ะ นิ้วไม่เอาแล้วกันนะเอาแต่เต้าหู้นะคะเดี๋ยวกงจะเปิดน้ำมันรอไว้
ป้าเอาติดเขียวด้วยไหมคะ หรือไม่ติด
ติดได้นิดหน่อยได้
นิดหน่อยนะคะ
ของเราเองไม่มีสาร
ถูกต้องนะคะ ของเราเองนี่ก็คือมีรูปโฉมแบบหลายๆ
ก้องก้องคะหนูตัดต่อเลยนะคะ
หลาย ๆแบบเลย
อ่าต่อแบบเดียวกันเลยค่ะ
แค่นี้นะ
ได้ค่ะ หั่นให้ขาดสิคะหั่นให้ขาดก่อนยังไม่ขาด
รู้สึกว่ามองไม่เห็นแล้วว่าเนื้อบวบอยู่ตรงไหน เพราะว่าดูเปลือก <laughs> ยาวมากเลย
พอแล้วพอแล้วอันนู้นย่อปลายเลยปลายด้วยใช่
ว้าวใหญ่
ภาค
อีกชิ้นหนึ่งค่ะอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็พากเสียงเก่ง
กงไว้นี่
โอ้ย
นี่ขออนุญาตขออนุญาตตัดก่อนได้ไหมคะ
อย่ากดนะหั่นไถๆได้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้
นี่ค่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่อ่านี่
ค่ะ
มันจะได้ไม่
มันก็จะเริ่มเริ่มไม่เหลือเนื้อนะคะตรง
นี่อ่ะแล้วก็ลูกนู้นด้วยลูก
ค่ะทำอะไรคะ
ไม่ได้หั่นอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวกงเปิดน้ำมันไว้แล้วรอทอดเต้าหู้แล้วเก็บเปลือกก่อนเต็มเขียงอ่ะ
อย่าตัดไม่พอ
ดูวุ่นวายนะคะดูวุ่นวายนะคะ
จะได้แล้ว
ได้พอแล้วค่ะ
อีกนิดนึงได้ไหมคะ
พอแล้วค่ะเราจะมาทอดแล้ว
อันนี้คือแก่ไปไหมคะไม่เอาเอาลูกนู้นไหม
ออกเลยออกเลย ฮะ
แค่นี้นะคะ
แก่ไปเหรอเออใช่แก่ไป
แก่ไปไหมเอาเอานู้นนะ
เอานู้นนะลองดูนู้นเปลี่ยนแก่ไปไม่ได้อ่ะเต้าหู้
หนูกินได้ไหม
ไม่ใช่กงทอดให้ก่อนกงทอดเต้าหู้ก่อน
อันนี้น่าจะไม่ใช้แล้ว
ค่ะระวังมือค่ะ
มันไม่อยากโกรธหนูนะ
ทำไมอะคะ
โอเค
แต่พอว่าหนูตัดไม่ออก
ทอดให้เต้าหู้เหลืองเลย
อืม
ทอดให้เต้าหู้เหลืองเลยบอกยากนะ
โค้งแอบโค้งค่ะแอบโค้ง
อ้าวแล้วก็ตัดเป็น
จอนี่จอนี่ป้าป้าอีบิงจูก็ทุกทุกผู้ใหญ่แม่แม่
ไดมอนด์ เราทอดให้เต้าหู้เหลืองเลยนะแล้วก็อ่ะ
อ่า
เป้
หนูอยาก
ล้างก่อนค่ะ
ไปหั่นอย่างนี้อ่ะล้างอ่ะ
ตัดอ่ะ หนูอยากตัดแต่ขอได้ไหมคะ
เอาไปมีไปล้างก่อนหนูตัดอันนู้นเลยค่ะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหมคะแต่หนูตัดเสร็จแล้วนะคะหนูเป็นเชฟที่ดีที่สุดในโลกนี้แล้วก็ทำเก่ง
อันนี้ผิวผิวลายไปไหมคะ
โอเคไม่เป็นไรสวย
อุ้ยขอหนูตัดด้วยได้ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ม้วนบิด
นะ
โอ
ลูก้
บิดวันนี้ขออนุญาตเก็บนะคะคนสวย
ตอนหนูอยากตอนหนูอยากตัด
โอเค
ให้เป็นของตัวเองอ่ะ
ถ้าเราหั่นแล้วชิ้นจะเหมือนป๊าป๊าไหม
โอเค หั่นเลยหั่นแบบเหมือนกันเลย diamond cut เขาเรียก diamond cut
ได้
yes เราก็ได้ เต้าหู้แล้วแล้วก็เอาน้ำมัน
diamond cut
ได้หมด
ออก
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะได้หมดได้ หมดค่ะ
diamond cut ค่ะ
อืม
อ
ก็กงคะหืนูอยากลองทำบ้างอ่ะมีเลือดไปหาหมอค่ะมามีไปหาหมอ
ม
อ้าวต่อไปเราหั่นบวบแล้วได้เต้าหู้แล้วเห็ดหอมสามดอก
เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมสามดอกสับได้เลย
สามดอกหนึ่งสองสามสับคิดน่าอยากเอาอะไรข้างหลังไหมคะหมอมีเอาอะไรให้ให้สับเล่นอุ้ยนี่ไงบวบเนี่ย
บวบนั่นเลยเอาไปเลย
โอ เอ็ม จี หมอมีหั่นให้เลย
อิว
โอเค
อิวไม่มีไหน
ครับเลยนี่เต้าหู้เราไว้นี่แล้วใช่ไหมอุ๊บ sorry
Oops, sorry, sir. Oh.
สุด
ล้ำเหลือมากพี่นายระวังแขนมามีค่ะลูก
สุดยอดจินตนาการเขาอะ
ว้าวหมวกก็สวย
ได้ยัง
แป๊บนึงนะคะ
ลองมือ
ค่ะ
ตอนตอนไม่ใช่จิตใจจริง
อ่า พร้อมไหมคะ
ตอนที่หัวเราะเยอะๆ
คันนี้
กินน้ำมา
จิตได้
อ้าวคินา
เรียกคันนี้แล้ว
ดีจัง
อ่ะใส่มาเลย
ได้ไหมคะได้แล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว เห็ดนะครับท่านผู้ชมครับผัดกับน้ำมันแทนกระเทียม นี่คั่วเห็ดนี้ให้หอมเลย เต้าหู้มีอยู่นู่นแล้วน้ำเดือดรออยู่แล้วนะครับจานพร้อมนี่คั่วอย่างนี้ครับเห็ดหอมก็จะหอมขึ้น
โอ้ต้องเตรียมอะไรไหมคะ
ขออนุญาต
เดี๋ยวใส่ปรุงรส
หาหมูร้านหน่อย
เดี๋ยวเห็ดถูกคั่วหอมแล้วเนี่ย เราก็ระวังนิ้วนะคะกินนะคะ
ถ้าหนูจะลวงเงี้ยเสียง อ้าว
อ้าวทีนี้เราลดไฟเห็ดหอมเนี่ยเริ่มที่จะมีสีเหลืองแล้วค่ะ
โอ้
เห็ดเริ่มมีสีเหลืองแล้ว ปรุงเลยค่ะ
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 ใส่ซีอิ๊วหนึ่งช้อน
ซีอิ๊วหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโอเค น้ำตาล
น้ำตาลเท่าไหร่คะ
ครึ่งช้อนโอเค แล้วก็ผงเห็ดหนึ่งช้อน นี่เลย
ที่ลูก
รวก
อ่ะ ลูกก็ผัดไปก่อน
อันนี้ปิดไฟ
ทีนี้น้ำเดือด ซอสเราเรียบร้อยตรงนี้เราพร้อมปรุงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ บวบนะครับแล้วก็นี่เลยครับน้ำเดือดๆนะใส่บวบลงไป
อืม
ค่ะดูค่ะ
ใส่บวบลงไปในน้ำเดือดเนี่ย แล้วเราก็ ให้เขาสลบเฉยๆไม่ต้องให้เขานุ่มนะ
อืม
บวบอ่อนๆแบบนี้เดี๋ยวจะมีน้ำเยอะเยิ้มไปหมด
เพราะอะไรคะ
มันจะไม่กรอบ โอเค นี่แหละครับปล่อยให้น้ำเดือดอย่างนี้ แล้วเราก็ ขึ้นนะครับได้แล้วเรียบร้อย
ขึ้นลงเลย
ลงในนี้เลย
อืม
แล้วก็ใช้เวลาผัดแบบสั้นๆ กับซอสที่เราปรุงรสไว้แล้วเนี่ยนะกับน้ำที่เขากำลังจะออกมาเนี่ยจะเข้ากันพอดีเลยไฟแรงได้เลย
แรงค่ะ
มันมีเพราะว่าบวบมีน้ำอยู่แล้ว
อือหือ
อืม
นี่คือเทคนิค
ใช่ ได้แล้วเราใส่
ใส่เต้าหู้เลย
นี่ใส่เต้าหู้ของเราที่เราทอดเอาไว้นะครับ
ต้องปรุงรสเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยว ป้าว่าใส่น้ำนี่หน่อยโอเค อ่ะเขา เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
อืมไหนขอขอหยิบหน่อย โอเค
มาเลย มาแล้ว
เรียบร้อย
แต่เขากลัวหนูเลยเป็นคนที่กลัวทุกอย่างในโลก
นี่เห็นไหมเราจะผัดแบบ ไม่ได้มีบวบที่มีความฉ่ำของน้ำเลย
อื
เราใช้ความกรอบทั้งหมดเลยนี่
ม โหยังเป็น ยังเป็นรูปลักษณะบวบที่ไม่ใช่เฉาอ่ะ
ใช่แล้วไม่มีน้ำเลยอย่างนี้แหละครับที่จะได้กินแล้วมันได้ความเข้มข้นของของเห็ดของอะไรพวกนี้นะครับเอาละ
ใช่ไหมคะ หอมไหมคินะ
นี่
หอมไหมอื
นี่เลยครับบวบเหลี่ยมผัดเต้าหู้เหลืองครับ
เต้าหู้ แบบเจนะคะ
แบบเจซึ่งนี่แหละที่มีเทคนิคที่มาฝากท่านผู้ชมกันเดี๋ยวมาชิมกันครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
นะบวบ
อร่อยที่สุดเลยค่ะที่หนูบอกใช่ไหมคะมันอร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
ชิมแล้วเหรอ
หนูเคยชิมค่ะ
หนูเคยชิม
มาเลยชิมเลยค่ะ
ชิมค่ะ
บัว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  อืมอร่อย
ด้วยความเป็นเห็ดที่ถูกผัดจนหอม
หอม
แล้วก็เทคนิคการลวกบวบเหลี่ยม
ค่ะ
แล้วเอามาผัด
ก่อนที่จะมาผัด
โดยที่ไม่ให้บวบน้ำแฉะลงไปตอนเวลาผัดเสร็จแล้วเห็นไหม ยังไม่มีน้ำเลย
ใช
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเทคนิคที่ผัด
่ แล้วเขาก็ไม่เหี่ยวเลยนะ
บวบ ใช่แล้วเรื่องผัดไฟแรงหน่อยมันจะได้แห้งตลอด
อ
นี่แหละคือเทคนิคืที่ผัดแล้วได้เขียวได้กรอบ
ม ค่ะ
แล้วก็ได้รสชาติที่เราอยากจะได้ด้วยผัดเร็วเสิร์ฟเร็วอย่างนี้อร่อย
อื มเพราะไม่เช่นงั้นปกติแล้วผัดบวบมันจะเป็นน้ำเจิงๆอ่า
น้ำเจิง ไม่ถูกใจไม่อร่อย
ป๊าป๊าเขาไม่ชอบน้ำเจิง
ใช่ โอเค
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมนั่นแหละครับนี่คือเมนูที่เป็นเจได้ด้วยนะแต่ถ้าเป็นวีแกนที่ร้านก็จะเป็นวีแกนที่เราใส่กระเทียมด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ ลงมาลงมา
ก็จะอร่อยอีกแต่ว่าวิธีการผัดแบบนี้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมกัน
อีกแบบหนึ่ง
และก็เอา
กับในช่วงของช่วงเทศกาลเจ
ใช
นะเรียกว่าทุกคนเอาไปผัดแล้วก็ทานตอนเจนี่แหละจะได้คิดถึงรายการยอดเชฟไทยกัน
่ อ่า
วันนี้เวลาหมดนะครับผมกับลูกสาวแล้วก็น้องหลานคีนาลาท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วหนูตัวสูงมากเลยนะ
ไปก่อน โอเคค่ะ
ค่ะ
ลานะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ